ตอนที่หินนี้ก่อตัว บนโลกยังไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีสัตว์ ไม่มีพืช มีแต่น้ำหิน แล้วก็อากาศพิษ มันคือดาวเคราะห์คนละดวงกับตอนนี้ แล้วพวกเขาก็เดินกันต่อไปครับ แล้วโคบิสก็หยุดกึกจนปีเตอร์นั้นเกือบโดนชน มีอะไรอยู่ทำไม โคบิสไม่ตอบรับ เขาเอานิ้วชี้แตะที่ริมฝีปาก แล้วเขาก็เริ่มตั้งใจฟัง เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับ มันไม่ใช่เสียงอันตราย ไม่ใช่เสียงหินถล่ม แต่มันเป็นเสียง เสียงที่ถึงจะเบามาก แต่มันก็เหมือนจะมีคนตีระฆังอยู่ลึกเข้าไปข้างในเหมือง เขาหันไปหาปีเตอร์ ได้ยินไหม ทุกคนหยุดนิ่ง ตั้งใจฟัง ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ปีเตอร์บอก แต่โคบิสได้ยินครับ มันเป็นเสียงกังวานเบาๆเหมือนกับโลหะ แล้วมันก็ดังมาจากผนังด้านซ้ายมือของเขา มันดังมาจากในหินตรงนั้นเลย โคบิสเอาไฟฉายจ่อไปที่ผนังตรวจสอบ มันขรุขระนิดหน่อย มีสีน้ำตาลล้อมรอบ เหมือนกับหินทั่วไป แต่ในขณะที่เขาลูบมือไป เขาก็เจอครับ มันมีจุดหนึ่งที่มันเรียบมาก เรียบแบบสมบูรณ์แบบเป๊ะ ขนาดประมาณลูกกอล์ฟ โคบิสนั้นหันไปหาปีเตอร์ ส่งค้อนสกัดมาให้ฉันที เดี๋ยวนี้เลย โคบิสนั้นค่อยๆ สกัดหินรอบๆครับ สกัดจุดเรียบๆนั้นอย่างระมัดระวัง คนงานอีกสองสามคนก็กรูกันเข้ามา มุดรุมดู ไฟฉายสี่ดวงนั้นส่องไปที่จุดเดียวกัน และในขณะที่โคบิสเองกำลังสกัดครับ ผิวเรียบๆมันก็ถูกเปิดเผยออกมา ท่านผู้ชมครับ มันเป็นทรงกลม มันโค้งมน สีมันเข้มกว่าหินรอบๆ แล้วมันก็มีความมันวาวคล้ายๆกับโลหะ พวกลูก